โอ้ย ตะกรุดหลวงพ่อทำไม ศักดิ์สิทธิ์จังเลยปืนยิงไม่ออกอะไรเงี้ย เอ่อตำรวจจนพนันขันต่อกันว่า ถ้ายิงไม่ออกจะต้องเสียเงินกันเท่าไหร่ลงการพนันกัน เออ ไอ้ผู้ที่เคยเห็นในการลองมาแล้วก็ไม่กล้า ไอ้ผู้ที่ยังไม่เห็นก็กล้า ผลที่สุดว่าประจักษ์แล้วก็ไม่กล้าเออ เนี่ย หลวงพ่อท่านเป็นท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ตะกรุดของท่านเหรียญของท่านนะ ท่านก็ออกหลายหลายรุ่นนะแต่เหรียญของท่านมีรุ่นฉลองเขื่อนเอารุ่นรุ่นแรกรุ่นฉลองพระอุปัชฌาย์ รุ่นฉลองพระประธาน แล้วก็รุ่นฉลองเขื่อน แล้วก็มาทำตะกรุด พอทำตะกรุดแล้วก็มาทำรุ่นสุดท้าย รุ่น ทำบุญอายุ หกสิบ รุ่นทำบุญอายุหกสิบ รุ่นนั้นก็ทำออกมาเหรียญไม่สวย หลายหลายคนลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าหลวงพ่อทำเหรียญไม่สวยใครจะเช่า ไม่เช่าก็ช่างมันเดี๋ยวกูแจกงานศพกูก็ได้ก็บอก ต่อมานะเหรียญรุ่นนั้นก็ ประสบผลสำเร็จเยอะ ค้าขายก็ดี ใครติดตัวเอาไปค้าขายเดินทางดีหมดเลย อ่าดีหมดเลยศักดิ์สิทธิ์หมดเลย เออตั้งแต่นั้นมาก็ จนสิ้นบุญท่านนะ อืมจนสิ้นบุญหลวงพ่ออยู่ต่อมาท่านสิ้นบุญเมื่อปีสองพันสามร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เอ่อมาอยู่ต่อมาก็ อาตมาภาพก็มาเป็นเจ้าวาดแทนหลวงพ่อ เมื่อปีสองพันสามร้อยยี่สิบหก เอ่อเดือนพฤศจิกา ก็มาเป็น เจ้าวาดแทนหลวงพ่อ พอเป็นเจ้าวาดแทนหลวงพ่อก็หนักใจนะเพราะว่าเราเป็นพระใหม่ เราก็ไม่เก่งเหมือนหลวงพ่อความรู้ความสามารถก็ไม่เก่ง ปลูกเสกแลกยันก็ไม่ได้อะไรทำอะไรก็ไม่เป็นแต่พอมาเป็นแล้วก็ เหมือนกับ บุญบุญบุญส่งหรือบุญสนับสนุน ทำอะไรก็มีญาติโยมมาให้ความอุปถัมภ์หมด อย่างทำเขื่อนเนี่ยแปดสิบหกล้านก็ มีลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมกรมโยธา หางบประมาณมาสร้างให้จนหมดจนเสร็จแปดสิบ แปดสิบหกล้าน แล้วก็มาบูรณะอุโบสถหลังนี้อีก หกล้านสี่แสนก็เสร็จ เอ่อแต่ก่อนน้ำท่วมหมด แล้วก็ไปบูรณะศาลาการประเรียนก็ ห้าแสน ห้าแสนกว่า ก็เสร็จ อ่าไปทำกุฎีทองใหม่ล้านก็เสร็จ เออแล้วก็มาลาดยางภายในวัดนี้อีกเจ็ดล้านทำถนนใหม่ในวัดเนี่ย ถมดินปรับภูมิทัศน์ใหม่เอาต้นไม้มาปลูกเสริม ก็ใช้งบประมาณอีกประมาณสิบล้านบาทตรงนี้ แล้วก็ย้ายกุฏิทั้งหมดอยู่ตรงนี้แหละเอาไปสร้างทางด้านใน แต่ก่อนจะไปสร้างก็ไปซื้อที่ใหม่ อีกยี่สิบห้าไร่สองงานกับสี่ตารางวา ซื้อสมัยนั้นไม่แพงโชคดีก็ได้แปดแสนบาท เออแค่แปดแสนบาท